การจุดพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองวันชาติไต้หวันสาธารณรัฐจีนกำลังจะเริ่มขึ้นที่นครเกาสงในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ ในครั้งนี้จะต้องบังคับใช้มาตรการป้องกันโรคในระดับสูง จำกัดจำนวนผู้เข้าชมในพื้นที่จัดแสดงหลักอยู่ที่ 20,000 คนบริเวณท่าเรือ และจะต้องจองออนไลน์ล่วงหน้า โดยเปิดให้เริ่มลงทะเบียนในวันที่ 1 ตุลาคม และจะปิดรับลงทะเบียนในวันที่ 4 ตุลาคม ประกาศรายชื่อผู้โชคดีได้เข้าร่วมงานจากการสุ่มรายชื่อในวันที่ 5 ตุลาคม แต่คนที่ไม่ได้รับการสุ่มให้มีสิทธิ์เข้าร่วมงานก็ไม่ต้องผิดหวัง เพราะกรมการท่องเที่ยวไต้หวันประกาศจุดชมพลุดอกไม้ไฟวันชาติบริเวณรอบนอก 10 อันดับแรก เช่นซีจือวัน มหาวิทยาลัยซุนยัตเซน จุดชมวิวโซซันเลิฟ สวนสาธารณวัฒนธรรมรถไฟฮามาซิง ท่าเรือเฟอร์รี่ฉีจิน เป็นต้น ประชาชนยังสามารถเพลิดเพลินกับการแสดงโชว์พลุดอกไม้ไฟจากมุมต่างๆได้ สีสันของการจุดพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองวันชาติไต้หวัน ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณท่าเรือนครเกาสง สวยงามตระการตา ทำการซ้อมเมื่อไม่กี่วันมานี้ ถือเป็นกิจกรรมไฮไลท์ในวันชาติที่ประชาชนตั้งหน้าตั้งตารอคอย กลับมาทำการแสดงโชว์ที่เกาสงอีกครั้งหลังจากผ่านไป 20 ปีแล้ว สำหรับพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองวันชาติที่นครเกาสง ปีนี้ใช้พลุขนาด 12.16 นิ้ว บานสะพรั่งที่ท่าเรือ ตระการตายิ่งใหญ่ด้วยมุมมอง 360 องศา ให้ประชาชนได้มองเห็นจากทั่วสารทิศ